อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาด่าเราอ่ะ มันมีมูลค่านะ แล้วเราก็มีมูลค่า
อืม
ในตัวศิลปินเราก็มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ
เราอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเคสตัวอย่าง เพราะว่าตอนนี้มีความท้าทายของผมว่า ไอ้การยังไงมันก็ไม่ฟ้อง ถ้ามันฟ้องมันฟ้องนานแล้วเพราะก็โชคดี10รายแรกครับวันที่
โอ้
ลาย
13 นี้เริ่มเชือดเซ็นเอกสารปุ๊บหมายออกทันที
เออ
ศุกร์ 13ค่ะ
เออ
เป็นวัน
ส่วนใหญ่เป็นคนวัยไหนที่แบบเรา
โอ้โห วัยรุ่นเลยครับผม60 อัพ
อ่า
ผมมาหาเครือข่ายเพื่อที่จะประกาศว่าผมฟ้องแน่ๆนะ
ก็จะมาหาพี่ๆเลย
เดินเข้าเรื่องก่อนเลยเหรอตอนนี้
เออ
อะไรครับ
ถามเรื่องหนังเดินเข้าเรื่องเลยเหรอ
ครับผมเข้าเรื่องเลยครับ
เออ
รวบรัดตัดตอนเอาเอ็นเกจอย่างเดียวครับตอนนี้
เอาพูดถึง
พูดถึงที่เรื่องที่โพสต์เลยว่า
เธอจะฟ้องใคร
ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วยังไง
มีคนทักมายังไง
เออ
ครับทักมาขอโทษคือประเด็นแรกอะตอนแรกผมยังใจ
ทักมาขอโทษค่ะ
อ่า
เออ
แต่คนนี้เขาขอให้ฟ้อง
ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะเราอะจะไม่ได้ฟ้องเพราะการก็ไม่ได้อยากฟ้องเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตาสีตาสาอาจจะไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋าทั้งหลาย
ไม่ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาด่าแรงไปหน่อยบางทีเขาพูดถึงบุพการีเราหรือว่าอาจจะแบบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำพูดที่มัน
ครับ
ไม่ควรพูดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยปรึกษาพี่ทนายเขาก็บอกหนูเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่าคนละ800,000นะ
ไม่ เออ โอ้ย
อืม
เขาบอกหนูอย่างนี้เลยแต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูจะเอาเท่าไหร่แต่หนูรู้สึกว่าอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาด่าเราอ่ะมันมีมูลค่านะแล้วเราก็มีมูลค่า
อืม
ในตัวศิลปินเราก็มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราด่าแรงเกินไปอาจจะมาขอโทษตอนสุดท้ายแล้วแบบป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่
อืม
อืม
ได้
ครับผม
โกรธไหมพี่การ
อะไรนะครับ
โกรธไหมหรือยังไงที่เขามาด่า
ไม่โกรธสักนิดเลย
อ่า
คือเราอย่างนี้ดีกว่าครับ เราอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเคสตัวอย่าง เพราะว่าตอนนี้มีความท้าทายของผมว่า ไอ้การยังไงมันก็ไม่ฟ้อง ถ้ามันฟ้องมันฟ้องนานแล้ว เพราะกรณีนี้มันเกิดมานานแล้ว เราก็เลยอยากให้รู้ว่า เราทำจริง ๆ นะ ถ้าเราจะทำจริง ๆ เราไม่อยากทำร้ายใครแต่ว่า
เราบอกเขาไปแล้วว่าเลิกด่านะถึงพ่อแม่
ใช่
ด่าตัวการได้แต่อย่าด่าถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
มี ผู้โชคดีเยอะไหมที่แบบว่าเรา
ผู้โชคดี10รายแรกครับวันที่
โอ้
ไลน์
13 นี้เริ่มเชือดเซ็นเอกสารปุ๊บหมายออกทันที
ศุกร์
เออ
เออ
13ค่ะเป็นวัน
ส่วนใหญ่เป็นคนวัยไหนที่แบบเรา
โอ้โห วัยรุ่นเลยครับผม60 อัพ
อ่า
ใช่ครับเราไม่
แต่เขาบอกเขาป่วยเขาปวดเส้นเลือดในสมองเขาจะแตกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับเราจะรักษาเส้นเลือดให้เขาเองผ่านการมอบหมายสารให้เขาผมเชื่อว่าเขาจะหายทันที
เออ
นะครับ แล้วก็เรารู้สึกแค่ว่าไม่รู้ว่าเขาป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงแหละ แต่ในสิ่งที่เขาทำเราอยากจะให้รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดมากๆ เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยคือสิ่งที่สูงที่สุดสำหรับชีวิต
อ่า
ใช่ครับ เรารู้สึกว่าแล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์เราว่า เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องฟ้อง ผมเพิ่งรู้วันนี้ว่าการด่าพ่อด่าแม่มันเป็นเรื่องแค่นี้เองเหรอ
มันมีทั้งคนที่ inbox เข้ามาใน
ใช่ครับ
เพจที่น้องเขาไม่ได้เห็น
ครับ
บางทีเพราะว่าการไม่ได้เล่นเพจซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่หนูก็จะเป็นคนเห็นหรือว่าแบบมันก็จะมีคำพูดที่แรงอยู่อะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันผ่านมานานหลายเดือนแล้วแหละเราก็แบบไม่ได้คิด
ตีเราตามโจมตีเราทางเพจต่างๆทางช่องต่างๆทางละครทางอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
จริงๆเราไม่ได้กลัวนะแต่แค่มันมีคำพูดบางคำพูดที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเฉยๆ
คือถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวหรอกครับแต่เรารู้สึกแค่ว่าเราอยากจะสั่งสอนให้เป็นเคส by เคสให้เขาได้รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำมันผิดและในสิ่งที่เขาทำอ่ะบางคนหลายๆคนตอนนี้ยังคิดว่าในสิ่งที่ทำมันถูก
เออ
แล้วเขาก็ยังมาต่อรองกับเราว่าคุณก็ลองไปขึ้นศาลดูสิลองดูสิว่าคุณกับ
ผม
ผมอ่ะใครจะชนะ
เออ
ซึ่งพรบคอมคุณผิดตั้งแต่มาคอมเมนต์ด่าเราแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เบื้องต้นแบบมูลค่าความเสียหายแล้วฟ้องไปเนี่ย10รายแรกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประเมิน
ยังไม่รู้
กี่ล้าน
มีน่าจะเกือบล้านบาทครับ
เกือบล้าน
ใช่ครับเพราะว่าเราตีด้วยความที่มูลค่าค่าตัวของเราด้วยในการรับงานของเราและ10คนเนี่ยเราก็เชื่อว่าก็น่าจะคนละหลักน่าจะหลายแสนอยู่
ส่วนมากคนที่ฟ้องเนี่ยก็คือเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าพี่เห็น
จำหน้าได้เลย
ทุกเพจทุกๆอะไรอ่ะมันจะมีแค่คนเดียวที่ชื่อเดียวคือไปเมนทุกอันด้วยคำพูดที่เหมือนกันแล้วก็ไปแคปคนนั้นไว้แค่คนเดียวในเกือบทุกเพจ
จำได้ ครับ ครับ
หลังจากที่เราประกาศฟ้องนอกจากป้าคนนั้นที่ทักมามีอีกไหม
มีครับมีแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ทัวร์จะเงียบๆหน่อย
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าก็หลังจากฟ้องแล้วก็เราเชื่อว่า
อาจจะเงาๆเนาะ
ผมก็ยังพูดตามตรงว่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หลายคนถามว่าการออกมาอย่างเงี้ยแล้วโดนดราม่าอย่างเงี้ย วันนี้ถ้ารู้ว่าโดนดราม่าหนักขนาดนี้จะออกมาไหมผมก็ยังยืนยันว่าจะออกมา
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอผมออกมาปุ๊บเนี่ย ระบบจัดการในวงการบันเทิงหรือว่าวงการลูกทุ่งอ่ะมัน soft ลงเยอะถึงแม้ว่ามันจะหายไม่ขาดแต่มันก็ soft ลงเยอะในคนด่าเพราะว่าเราเอาจริง เพราะว่าคนในวงการเพลงลูกทุ่งโดนเยอะ
อืม
นะครับโดนเยอะแล้วไม่มีใครกล้าต่อปากต่อคำของเขาเพราะว่าบางคน
กลัวโดนดราม่ากลัวโดนทัวร์ลง
กลัวโดนดราม่ากลัวนั่นกลัวนี่แต่สำหรับผม
กลัวโดนด่า
ผมไม่ได้กลัวและผมกล้าพูดเลยว่าผมขออนุญาต ปฏิวัติให้ได้มากที่สุด
เออ
ให้ได้น้อยที่สุดไม่ต้องจางหายจนแบบหายจนไม่มีหรอก
เออ
แต่ขอให้มันน้อยลงน้อยลงมากที่สุด
อย่างน้อยเป็นส่วน
คือพี่เชื่อไหมว่าตอนที่มีปัญหากันอะที่แบบไปเตือนกันอะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วคนโทรมาถามหนูเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นหนูยังถามเลยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้หายโมโหหรือยังเพราะว่าดำเนินคดีไปแล้ว
ครับ
ใจเย็นลงหรือยัง
ถามว่าใจเย็นลงไหมบุคลิกและหน้าตาผมเป็นคนอย่างนี้
จริงๆไม่ได้ใจร้อนอะไรคือมันตามันดุ
ใช่ ใช่
แต่ไม่จะบอกก่อนว่าไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
เราต้อง ไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้โกรธเลย
ตอนนี้ไม่โกรธแล้ว
ฮะ
ไม่ได้โกรธดิ
ตอนนี้ไม่โกรธแล้วหรือยังโกรธอยู่
มันก็มีความกดอยู่อีก 50%
เออ
นะครับแต่ว่าเราก็ ปรงขึ้นแล้วแหละเราก็ปรงขึ้นเราพยายามมองให้เป็นเรื่องสนุกแต่พอคุณไม่หยุดเราก็จำเป็นต้องดำเนินคดีใช่ครับ
ศาลประทับรับฟ้องหรือยังตอนนี้
อะไรนะครับ
13นี้
วันที่13นี้ให้ทนายเอาเอกสารทั้งหมดมาเซ็น
อ่า
แล้วก็ทนายก็จะไปดำเนินการเรียกหมายแล้วครับออกหมายแล้ว
แค่10รายแรกก่อน
10รายแรกก่อนครับ
และที่มีข้อมูลอยู่อีกประมาณกี่ราย
มันมีเยอะนะคะ
ผมแคปไว้ 30-40 รายแต่ว่าเราขอ10รายแรกก่อนให้ได้เห็นกันก่อนว่า
อ่า ประเดิมเหรอประเดิม
ประเดิมว่าผมฟ้องจริงนะว่าผมทำจริง
เอาที่เจ้าเก่าเจ้าประจำ
ใช่ครับ
เป็นกระเช้าได้ไหมหรือว่าต้องเงินเท่านั้น
เงินเท่านั้นสิครับนะครับ กระเช้าไม่เอาครับ
จะเอาไปให้พวกพิการทางสายตา
อ่า
ครับ
ใช่
เราเน้นย้ำตรงนี้เลยครับ
วัดที่กันดาร
หลังจากเงินที่เราได้แล้วนะครับ ผมจะนำไปให้ไม่ว่าจะเป็น
พิการ
มูลนิธิผู้พิการทางสายตา เด็กกำพร้าที่ผมกับแพมมี่คอยเอาอาหารและข้าวของไปให้น้องๆอยู่แล้ว
ค่ะ ข้าวของให้
แล้วก็วัดที่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟ เราจะลงเอาเงินจากทางนี้ไปช่วยทำบุญครับ